พ่อลีฝันดีแฮงนะครับ ว่าจะไปซื้อสลากกินแบ่งชุดใหญ่ขอนแก่นนะครับ เพิ่นฝันว่าเห็น ร.10นะครับ ไปเข้าเฝ้าพร้อมแอดคาราบาวนะครับในงวดนี้ เพิ่นมักตัวใดเพิ่นชอบตัวใด เอาไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับสำหรับแนวทางพ่อลีในงวดนี้นะครับ สวัสดีครับพ่อลีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงเนาะพ่อเนาะเสียดายเนาะงวดก่อนเนาะ 89เฮา
มาฝันว่าย่ายเอิ้นบอกอย่างดี 89เด้อ แบบนี้ไปออก 79
ครับ เอาเป็นยังพอเอาไม้เฮามันน่ะ <laughs> ฝันดีไปแล้วพ่อ
ฝันดีแล้ว ฝันดีแล้ว ฝันดีครับ
เพราะว่าฝันดีหักจนสิไปจัดแตะมื้ออื่นเลยเด้อ
แม่น
ธรรมดาใกล้เลขออกได้อพ่อลีจังสิไป วันนี้พ่อลีว่าสิไปแต่ต้นๆเลยแหม สิฝันดีหักอีกตัวเนาะ
บ่ฝันเห็นเลขเป็นตัวเด้
งวดนี้มาใหม่เหรอวะ
แต่ว่าแฮงอันซ้ำฝันเห็นเป็นตัว ฝันว่าไอ้ได้ไปเข้าเฝ้าร.10ไหม เข้าเฝ้าร.10กับอันแอดคาราบาว
ครับ
ไปเว้ากันอีท่าใดบุ อันแอดคาราบาวคือจังรู้ๆเห็นๆล่ะ สิเป็นคนเว้าอันนั้นน้อยๆนะ
เออ
ก็เลยเครียด เพิ่นเลยเครียด แอดคาราบาวเลยว่าสิกลับก่อน ก็เลยว่าสิกลับพร้อมกับแอดคาราบาว เพิ่นเลยว่า เดี๋ยวก่อน เราไม่ได้เกี่ยวกับแอดคาราบาว อยู่ก่อน มีธุระจะ
บอกมาสั่นเลย
แม่น
อายุก่อนอย่าพาไปใส่ ครับ
กับบ่ทันได้คุยหยังกันเลย มีแต่ไปเที่ยวซื่อๆ ฮู้บ่มักเลขตัวใด มันตรงกับเลขอันรถที่ยังอยู่ตัวเบิ่งเลขรถตัวนี้ อายุ ร.9 โอ้ ร.10 อายุ ร.10เพิ่น 72 ปี
72
เกิดได้ 2,000 เท่าไหร่ก็ 490 2490 เลขรถคันนี้ที่ยังบ่ทันได้ออกอยู่คือ 7227 มันมาตรงกันกับเลขรถคันนี้อีก เลขว่าสิซื้อตัวนี้
พอนี่มา 27
นี่เลขที่ซื้อ
ซื้อมาแล้ว
สิเอาจัก
เดี๋ยว
สิเอาจักไอ้ห้าชุด ชุดละห้าใบจักสามชุด
นี่พ่อลีซื้อมาแล้วนะครับ คือ 7207 แล้วก็นี่ค่ะ 10 นะครับ นี่คือเลขมักในวันนี้เนาะพ่อ
แม่นแม่น
ตัวไปจัดอีหลีตัดตัวใด
ตัวมักอีหลีนี่ มักอีหลีคือ 07เด้
07
แต่ว่าสิเป็นเลขล่าง
เอา 07 อายุในหลวงบ่พ่อ
หมอ07นี่70 ปีนี่อันอายุของคาราบาว
โอ้มักคาราบาวนะ
มักของคาราบาวคาราบาวเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงไปอัน ทั่วนั่นหมดเนาะ มันเลย
เอาพอลี่ครับ พอลี่นี่มักหยังก่อนมักอายุแอดคาราบาวเจ้
มักอีหลีเจ้าของก็มักเสียงเพลงเลยคิดว่า มักของแอดคาราบาวพุ่นน่ะหลาย แต่ว่าแห่ง เป็นคน มักจะซื้อเลขตรงข้ามกันคือจะซื้อ07
พอลี่ว่าสิเรียน นักคืออายุแอดคาราบาว
แม่นคันล่างคันล่างเนี่ยนี่ คันบนนี่ลีสองตัวนี่ คันมักอีหลีนี่ สิ
โอ้ช่วงงานด้วย
คันมักอีหลีนี่สิมัก10หลายกว่า
โอ้10รอของรอ10เนาะ
แม่นของรอ10
แล้วก็อายุเพิ่น72 ปี
แม่น
นะครับ
แต่ว่าคันมักบนอีหลีมักมีศูนย์ตีก็คือ10ข้างล่างนี่มักตัวนี้ ของอันแอดคาราบาว
โอ้แสดงว่าของแอดเน้นล่าง
เน้นล่าง
แอดเน้นล่างเนาะ
แม่น
ให้หลวงเน้นบน
ในหลวงเด่นบน ว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นั่น
เออ บน มันเกิดเนี่ยว่ามักบ่มันเกิด หรือมักแต่อายุ
มักแต่อายุ
นะครับ
ที่คือเรื่องของยายบางหนึ่ง ของยายก็มักแต่อายุก็
ฝันนี่
630
ครับ
แต่ว่า ลืมคิดว่าเพิ่นตายว่าเจ้าศูนย์ใส่ซะ ก็เลยเอาต้อง63ซะ
ครับ นี่วันนี้พ่อเนี่ยฝันในรอบสี
แม่น
ไปเขาเฝ้ากับแอดคาราบาวในฝันน่ะ
แม่นในฝันว่าไปเข้าเฝ้า
เบิดได้ไปทะเลาะเว้าอย่างกันผิดหูกันกับแอดบ่รู้แอดเลยหนีก่อน
แม่นแอดเลยว่าสิไปเลยว่าสิกลับนำ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยว รอก่อนเราไม่เกี่ยวกันกับแอดคาราบาว
อยู่คุยกันก่อน
อยู่คุยกันก่อน
แต่พอเรียกกลับไปหุ่นไปหาพาไปเที่ยวกับเพิ่นพุ่นอ่ะ
แม่นเพิ่นพาไปเที่ยว
อีก
บ่มีแต่ไปเที่ยวเห็นนั่นเห็นนี่ไป
มีแต่ไปเที่ยวซิ พอลี่ก็เลยปักใจมักอายุ ในหลวงนะครับเดี๋ยวนะครับ พอลี่นะครับฝันเห็น ในหลวงล่อสิบนะครับไปเฝ้ากับแอดคาราบาวนะครับหมอรวยก็เลยเช็คให้แล้วนะครับ ว่าล่อสิบเพิ่นเกิดวันที่28นะครับพศเกิดนี่คือ2495นะครับ อายุเพิ่น72พรรษานะครับ ส่วนแอดคาราบาวเนี่ยอายุ70ปีนะครับ เกิดวันที่9นะครับพศเกิดเพิ่นนี่คือ2497นะครับพอลี่ว่าแอดคาราบาวเนี่ยมัก วัดเกิดอายุเพิ่นเนี่ย คือ70นะครับ ส่วนอายุในหลวงเนี่ย72เป็นบนนะพอนะ
แม่น ของในหลวงนี่ ประวัติของในหลวงนี่เป็นบนของแอดคาราบาวนี่เป็นล่าง
ครับ ผมก็เคยฝันเห็นรถในหลวงล้อ10อยู่ ก็มักเป็น10อยู่เด้
เด้
มักออก10อยู่เด้
อ๋อ
แต่ว่าพอเหรียญเฮาเหรียญ01จังซั่นนะครับ
บางที ของในหลวงเพิ่น เจ้าอยู่หัวเนาะเขาก็ต้องเล่น
บนเนาะ
ตรง
เป็นบนวะ
ๆเป็นบนเลยให้เล่นบน
มื้อว่าสิไปคุณเดี๋ยวว่า
มื้อ
ไปหาซื้อเลย
มีละสามใบนะ สิไปเอา
สิเอาชุดใหญ่
ชุดใหญ่ห้าใบ
เอาชุดใหญ่มาให้เลยนะครับ ในงวดนี้นะครับพอลี่ว่า
เดี๋ยวชุดใหญ่ห้าใบ
หน่อยคนเนี่ยก็สิฝันเห็น ร.10 เนาะ แต่ฝันเห็นก็สิมีโชคเนาะ เป็นฝันเห็นพระเจ้าแผ่นดิน
โชคแนวใดก็บ่ฮู้ล่ะ แต่ว่าต้องคิดว่ามันเคยได้โชคง่ายแนวนี้ก็สิเอาแนวนี้ล่ะ สักวันน่ะ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มักอีหลีนี่มักอายุแอดคาราบาว
แม่น
เลขล่างนะครับ พอลี่ว่าเนาะ
แม่น
พอลี่ว่า
แล้วก็บ่มัก 70 เนี่ย มัก 07 พอ
ให้กลับเอาเด้อครับพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ
เออ แม่น
ให้เล่น 07 70
แต่ว่าพ่อใหญ่ลีเล่น 07 อย่างเดียว
โอ้ พอลี่สิเล่นแต่ 07
เออ เป็นคนมักอย่างเดียวดิ
สิเล่น 07 เน้นๆเลย
เออ แม่น
ให้เน้น 07 เด้อพี่น้องนะครับเด้อ ส่วนในหลวงนี่ให้เน้น 72
แม่น แต่ว่ามักอีหลีมัก 10 เด้ มัก 10 เด้
แล้วก็
แล้วที่ว่ามันตรงกับไอ้เลขรถของลูก ว่ามันคือออกดูเสียสันนี่
อ๋อ ครับ
อ่านมาออกอีกสันนี่
เอาสั่นนะครับเนาะ เดี๋ยวขอสรุปนะครับ คงสรุปว่านะครับ พอลี่ฝันเห็น ร.10 นะครับ เพิ่นเกิดวันที่ 28 นะครับ พ.ศ. เกิดคือ 2495 อายุ 72 ปี 72 นี่พอลี่ให้เล่นบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเล่น 10 นะครับ เลข 10 นำพอลี่ว่านะครับ
10 กับบนคือกัน
10 กับบนคือกัน ส่วนอายุแอดคาราบาวนี่ 70 ปีนะครับ วันเกิด เกิดวันที่ 9 นะครับ พ.ศ. เกิด 2497 ให้เล่นล่างนะครับ
แม่น ให้เล่น
พอลี่เน้น 07 ด้วยพี่น้องเอฟซีนะครับ เอานะครับ ขอให้โชคให้หมานในแนวทางของพอลี่ในวันนี้นะครับเด้อ โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณพอลี่หลายนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางเอฟซีมาให้นำได้ก็บ่เคยว่าบ่ให้จักเทื่อนะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับ ให้โชคให้หมานนำเพิ่นเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ